วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GCAP Morning Report ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2557 ค่ะ สรุปข่าวและแนวโน้มทองคำประจำวัน ดอลลาร์สหรัฐยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นค่ะ คาดว่านักลงทุนมีมุมมองที่เป็นบวกต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ แม้ว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อคืนนี้จะออกมาไม่ค่อยดีเท่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ ประกอบกับการที่ธนาคารกลางยุโรปกล่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าอาจจะพิจารณาดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงินในเดือนมิถุนายน เป็นปัจจัยทำให้ค่าเงินยุโรปอ่อนค่าค่ะ ส่วนราคาทองคำเมื่อคืนนี้ค่ะ ปรับตัวในกรอบแคบๆ ค่าเงินบาทเช้านี้ค่ะ ปรับตัวแข็งค่าโดยเทียบกับเมื่อวานนะคะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 32.48 ถึง 32.60 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ คาดว่าเป็นผลมาจากสถานการณ์ภายในประเทศค่ะ ที่ยังคงไม่ส่งความรุนแรงค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ค่ะ สูงสุดอยู่ที่ระดับ 1,298.6 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ต่ำสุดอยู่ที่ระดับ 1,290.9 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และปิดที่ระดับ 1,294.70 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลง 1.00 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ราคาซิลเวอร์ปิดที่ระดับ 19.53 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ปรับขึ้น 0.03 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ราคาน้ำมันดิบปิดตลาดที่ระดับ 101.70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปรับขึ้น 1.11 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดที่ระดับ 16,715.44 จุด ปรับขึ้น 19.97 จุดค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศเมื่อวานนี้นะคะ ยอดค้าปลีกประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดค่ะอยู่ที่ 0.1% ราคานำเข้าและส่งออกประกาศออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์ค่ะ เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ติดลบ 0.4% สต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจ ประกาศออกมาเป็นไปตามคาดค่ะอยู่ที่ 0.4% ค่ะ และสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในวันนี้นะคะ ดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ครั้งก่อนค่ะอยู่ที่ 0.5% คาดการณ์ว่าจะลดลงค่ะอยู่ที่ 0.2% สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ครั้งก่อนค่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ติดลบ 1.8 ล้านบาร์เรล คาดการณ์ว่าจะติดลบน้อยลงค่ะอยู่ที่ติดลบ 0.4 ล้านบาร์เรลค่ะ